สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ Benjee Creator ก็มารีวิวหนังสือกันนะคะ เป็น EP แรกเลยที่ทำเป็นการนำเสนอแบบนี้เนาะ เพราะว่าอันนี้ตื่นแต่เช้าเลยมาทำเลยนะเนี่ย ก็อยากจะรีวิวหนังสือที่อ่านจบไปนะคะ ก็คือ The Let Them Theory หรือชื่อภาษาไทยที่เขาเขียนก็คือทฤษฎีปล่อยเขานะคะ เขียนโดยคุณเมล โรบินนะคะ เขมรักษ์ดีประวัติก็คือคนแปลนะคะ สำนักพิมพ์อมรินทร์ค่ะ เราจะมาพูดถึงคุณเมล โรบินนะคะ ประวัติกันก่อนเนาะ คุณเมล โรบินเขาเป็นคนเขียนหนังสือนี้ขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะติดตามเขาก็ติดตามได้ที่ melrobbins.com เนาะ และเขาก็มีพอดแคสต์ด้วยชื่อ The Mel Robbins Podcast นะคะ คุณเมล โรบินจะเป็นนักเขียนหนังสือขายดีของ New York Times เลย และเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงระดับโลกในด้านกรอบทัศนคติแรงจูงใจและการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม งานเขียนของเธอจะได้รับการแปลเป็นถึง 41 ภาษาเลยนะคะ แล้วก็ภาษาไทยเราก็มีที่เป็นของสำนักพิมพ์อมรินทร์เนาะ แล้วก็เธอคือคนที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับ Let Them Theory เนาะ เป็นทฤษฎีปล่อยเขา ซึ่งได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ สิ่งที่ทำให้เขาเป็นไวรัลเนาะ ก็คือตอนที่เขาโพสต์ลง Instagram ว่าถ้าพวกเขาต้องการออกไปจากคุณนะคะ ก็ให้ปล่อยเขา หรือถ้าพวกเขาหรือไม่มีใครเลือกคุณก็ปล่อยเขา หรือถ้าพวกเขาไม่ support คุณก็ปล่อยเขา หรือถ้าเกิดไม่มีใครชวนคุณไป คุณก็ปล่อยเขานะคะ หยุดใช้เวลาและพลังงานของเราไปกับการ control หรือเปลี่ยนแปลงผู้คนนะคะ Let them เนี่ยจะโชว์ให้เห็นถึงพลังที่คุณสามารถเลือกแล้วก็สิ่งที่ตอบสนองต่อไปได้นะคะ สิ่งนี้เวลาเขาโพสต์ลง Instagram ของเขาทำให้เกิดไวรัลแล้วก็มีผู้คน สักแทททู เป็นคำพูดของเขาเต็มไปหมดเลยนะคะ ที่เขียนว่า let them let me ก็คือปล่อยเขาให้ฉัน let them let them จนเขาแบบอึ้งมาก ทุกคนแบบว่าให้การตอบรับ จากนั้นเขาก็เขียนหนังสือขึ้นมานะคะ เขาเขียนกับร่วมกับลูกสาวเขา แล้วก็มีคนต่างๆช่วยในการเขียนของเขาด้วยนะคะ ในรายละเอียดของหนังสือก็คือหยุดเปลืองเวลาชีวิตไปกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะคะ หลายๆครั้งเรามักจะอยากควบคุมให้เป็นดังใจเราเนาะ พอควบคุมปุ๊บเราก็จะเกิดความเครียด ความวิตกกังวล หรือสิ่งต่างๆนะคะ สิ่งที่หนังสือนี้บอกก็คือปล่อยให้เขาเป็นในแบบที่เขาเป็นไปเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน สภาพแวดล้อม ผู้คน คนรัก หรือครอบครัวนะคะ ดังสิ่งที่เขาได้โพสต์ไปว่า ปล่อยให้เขาทำในสิ่งที่เขาต้องการได้เลย เมื่อคุณปล่อยไปแล้วจะทำให้คุณรู้สึกสบายขึ้นนะคะ และอันนี้เมื่อคุณพูดว่าปล่อยเขาไปนะคะ คุณจะต้องพูดกลับมาว่าให้ฉันด้วยเพื่อให้คุณรับผิดชอบในสิ่งที่จะกระทำต่อไปและตอบสนองต่อผู้คนเหล่านั้นนะคะ หรือผู้สิ่งรอบข้างคุณนะคะ ซึ่งเดี๋ยวสักครู่นะ ก็คือการพูดว่าให้ฉันเนี่ยก็คือการเคลื่อนไหวอันทรงพลังนะคะ มันตรงข้ามกับการตัดสินเนาะ ให้ฉันก็คือการตระหนักรู้ในตนเอง มีความเห็นอกเห็นใจนะ มีการเสริมสร้างพลัง มีความรับผิดชอบส่วนบุคคลนะคะ และแก่นของทฤษฎีปล่อยเขาก็คือปล่อยเขาแล้วก็ให้ฉันนะคะ ยิ่งคุณปล่อยให้คนอื่นได้ใช้ชีวิตมากเท่าไรชีวิตคุณก็จะดียิ่งขึ้นเท่านั้นนะคะ ยิ่งคุณปล่อยวางการควบคุมคุณก็จะยิ่งมีอำนาจควบคุมนะมากขึ้นนะคะ ทฤษฎีปล่อยเขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นเรื่องของการที่ใครอยู่เหนือกว่าใคร แต่จะเป็นเรื่องของสมดุลนะคะ มันคือการทำให้เกิดพื้นที่ว่างสำหรับตัวคุณเองและผู้อื่น เป็นเรื่องของการยอมให้คนอื่นมีพื้นที่ และความสบายใจที่จะใช้ชีวิตของตนเอง และมอบสิ่งเดียวกันนั้นให้กับตัวคุณด้วยนะคะ ให้ฉันก็คือหยุดคาดหวังให้คนอื่นต้องมาชวนฉันเสมอ ให้ฉันรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองต้องการในชีวิตว่าคุณต้องการอะไร ให้ฉันคิด ให้ตกว่าปัญหาลึกๆที่ควรแก้ไขคืออะไร ให้ฉันเป็นฝ่ายติดต่อคนอื่นไปมากกว่านี้ ถ้าสมมุติว่ายกตัวอย่างเช่นเพื่อน ไม่ชวนคุณ ออกไปข้างนอก แล้วคุณเห็นเขาโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย แล้วคุณรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมเขารู้สึกว่าทำไมเขาถึงไม่ชวนเราเลย เรารู้สึก วิตกกังวล รู้สึกเครียด รู้สึกแบบด้อยค่าตัวเอง หรือรู้สึก ไม่ชอบใจ ให้คุณหันกลับมามองว่า ให้คุณปล่อย พูดคำว่าปล่อยเขา ถ้าเขาจะไม่อยากชวนเรา ก็ให้ปล่อยเขาไปนะคะ แล้วก็ให้กลับมานึกถึงว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ติดต่อเขาไป หรือแบบ ต่างคนต่างมี งานที่ยุ่ง หรือ ไม่ได้แบบว่าปรึกษาหารือกันจนทำให้เราได้ถอย ตัวเองออกจากเขาหรือเปล่า จะทำให้คุณรู้สึกสบายขึ้นนะคะ และ การนำไปใช้ของทฤษฎีเนี้ยนะคะ ก็คือเขาจะบอก ในเรื่อง ในบทนี้จะมีการจัดการกับความเครียดนะคะ เรื่องต่างๆที่ทำให้คุณเครียด อันนี้ก็จะมีวิธี ตัวอย่างจัดการให้เนาะ แล้วก็การจัดการกับปฏิกิริยาทางอารมณ์ของผู้อื่นนะคะ เขาจะพูดว่าเมื่อผู้อื่นเขาแบบเกิดอารมณ์อะ มักจะอาละวาดเหมือนกับเด็ก 8 ขวบประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ คุณจะตัดสินใจยังไงเมื่อคุณรู้สึกผิดหรือ จะจัดการยังไงกับปฏิกิริยาทางอารมณ์ของคนอื่นนะคะ แล้วก็เอาชนะนิสัยที่ชอบเปรียบเทียบไม่หยุด อย่างเช่นเวลาเรา จะเห็นในโซเชียลมีเดียปัจจุบันเนาะ ที่เขาเห็นคนอื่นดีกว่าไม่ได้ เขาโพสต์ลงเราจะรู้สึกว่าเราแบบอิจฉาอยากเป็นเหมือนเขาจังเลย ทำไมเราทำไม่ได้นะคะ ในนี้ก็จะมีวิธีบอก แล้วก็ให้การเปรียบเทียบเป็นเหมือนครูเรา เหมือนให้เขาเป็นโรลโมเดลเราก็ได้นะคะ แล้วก็ เชี่ยวชาญการมีมิตรภาพแบบผู้ใหญ่นะคะ ว่าจริงๆแล้วมิตรภาพแบบผู้ใหญ่เขาเป็นยังไงกัน จะมีความจริงที่ไม่มีใครบอกคุณเกี่ยวกับมิตรภาพในวัยผู้ใหญ่เนาะ และทำไมมิตรภาพกับบางคนถึงค่อยๆจางหายไป แล้วก็วิธีสร้างมิตรภาพที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณค่ะ สร้างแรงจูงใจให้ผู้อื่นเปลี่ยนแปลง คนอื่นจะเปลี่ยนแปลงก็ต่อเมื่อ พวกเขารู้สึกอยากเปลี่ยน หรือพวกเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นปัญหา หรืออยากจะที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้นะคะ เราไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้ ความคิดพฤติกรรมใดๆนะคะ เราเป็นเพียงแค่เป็นอิทธิพลเพื่อให้เขาเปลี่ยนแปลงเองเท่านั้นนะคะ โดยเราให้ตัวเองเป็นอิทธิพล หรือสร้างสภาวะแวดล้อมให้เขาเปลี่ยนแปลงค่ะ ช่วยคนที่กำลังจะประสบปัญหานะคะ ยิ่งเราพยายามช่วย ยิ่งพยายามแบบบอกเขา มันจะยิ่งกดดันเขามากขึ้น มันจะทำให้พวกเขายิ่งจมนะคะ ทางที่ดีเราต้องปล่อยให้เขาเป็นตัวของเขาเองนะคะ แล้วก็สนับสนุนอย่างถูกต้อง โดยที่เราไม่เข้าไปควบคุมตัวเขานะคะ เลือกความรักที่คู่ควรกับคุณ ก็คือเราจะมีคู่รักหรือเราต้องการออกเดทกับใครหรือสานสัมพันธ์กับใครนะคะ เราต้องปล่อยให้เขาแสดงตัวตนออกมา แล้วเราก็จะได้ดูว่าเราสามารถรับสิ่งนั้นของเขาได้หรือเปล่านะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะมีแบบว่าวิธีการที่จะทำให้เขาชอบเรา แบบนั้นมันจะเหมือนเป็นเกมมากกว่านะคะ และจะทำให้เราไม่ได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาค่ะ และบทสรุปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในที่พูดถึงในหนังสือนะคะ ไม่ใช่การยกอำนาจหรือสิ่งที่ต่างๆไปให้คนอื่นนะคะ สุดท้ายแล้วเขาจะพูดถึงให้ฉันก็คือให้คุณได้สามารถควบคุมอารมณ์ความคิดพฤติกรรมของตัวเองได้ แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับผู้อื่นได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังเนาะ ถ้ามีรีวิวหนังสืออื่นๆก็จะลงในช่อง YouTube นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในชีวิต แล้วก็ต้องการสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ <laughs> บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนค่ะ